ค่ะ ถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้ อย่าพึงกดเลื่อนผ่านไปนะคะ ภายในคลิปนี้ของยิ่งก็จะมีการผสมดินปลูกสูตรอาหารต่างๆนะคะ และก็มีคำอธิบายของวัสดุการปลูกค่ะ ซึ่งเพื่อนๆท่านได้ดีชอบในการปลูกมะเขือเทศ ตัวเนี้ยเป็นมะเขือเทศพันธุ์สีดานะคะ ยิ่งได้เพาะและก็ปลูกเอาไว้อย่างสุดฝีมือเลยค่ะ วิธีการปรุงดินต่างๆ นี่วันนี้ก็ยิ่งอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ
หลังจากเปลี่ยนกระถางน้องมะเขือเทศนะคะ นี่น้องก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ สูตรดินปลูกดี ก็ทำให้ต้นไม้เราดีค่ะ รับชมคลิปแบบยาวๆกันเลยนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ได้เลิกมาผสมดินกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะปลูกนี่เลยค่ะมะเขือเทศน้องกำลังเติบโตเพื่อที่ต้องเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้มีอีกชุดหนึ่ง ที่น้องก็โตเช่นกัน เราต้องเปลี่ยนกระถางกันแล้ว วันนี้ก็เลยให้พี่สาครผสมดินปลูกสำหรับมะเขือเทศกันนะคะ เพื่อนๆท่านได้สนใจการปลูกมะเขือเทศก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ
อันนี้ครับผสมดิน ปลูกมะเขือเทศวันนี้ เนี่ย แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างๆ
อันนี้ เป็นดินผสมที่ทิ้งไว้กับวันก้อนเลยนะคะ อันนี้ประมาณยี่สิบวันเลยค่ะพี่สาครมักเอาไว้ อืม ดูเลย
อืม
นี่ค่ะ เริ่มล้วนซุยแล้วนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะไม่ให้มืดนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่ามืดจนได้ พอดีนี่ก็เพิ่งเลิกงานประจำทำงาน เพิ่งเสร็จค่ะ อันนี้วิชากรก็เลย ว่าป่านี่กับป่านี่กันเลยทำงานแล้วค่ะ อันนี้เป็นมูล วัวที่ตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆใส่ไปส่วนหนึ่งนะคะ อืม อันนี้เป็นแกลบนะคะ แกลบดิบ ที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้ว มันอาจจะดูซี่เดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ ทุกอย่างผ่านการหมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของขี้ดาวแกรบนะคะ อันนี้ก็เป็นกาบมะพร้าวนะคะเป็นส่วนสุดท้าย อันนี้ก็เป็นขุยมะพร้าวนะคะ อืม เดี๋ยวยิ่งจะเรียงให้ดูนะคะ อันนี้คือขุยมะพร้าว กาบมะพร้าวซับนะคะ อันนี้แกรบ อันนี้เป็นแกรบที่ว่าขี้เท้าแกรบค่ะ แกรบเผาที่เผาแล้ว อันนี้เป็นแกรบดิบค่ะ อันนี้ก็เป็นดิน ดินเก่าที่เราผสมที่เราใช้งานไปครั้งก่อน
จุดประสงค์ในการปรุงดินนะคะ ก็คือให้ดินมีธาตุอาหารเพียงพอต่อพืช ให้ดินมีช่องว่างระหว่าง การระบายอากาศและก็ระบายน้ำได้ดี ส่วนผสมเนี่ยค่ะก็จะมีแกลบดิบ ซึ่งแกลบดิบเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ใช้เป็นวัสดุผสมดินปลูกที่มีคุณสมบัติที่ทำให้เกิดโพรงอากาศในดินได้นะคะ ระบบรากของพืชจะสามารถชอนชัยห้าอาหารได้ดี และก็จะมีสารซิลิก้าซึ่งที่ยังไม่ย่อยสลายให้เป็นธาตุซิลิคอน และก็สามารถตรึงธาตุไนโตรเจนและออกซิเจนในอากาศไว้ในดินได้ ซึ่งมีประโยชน์ต่อพืชมากเลยค่ะ แต่เราก็ต้องควรระวังนะคะนำแกลบดิบที่ว่ามาจากโรงซี่ไม่ไหม้เลย เอามาใช้นี่จะมีโทษมากว่ามีประโยชน์ เพราะว่าแกลบดิบเนี่ยพอมาผสมรวมกับปุ๋ยปุ๋ยหมักหรือว่าผสมกับใบไม้ทีนี้จะทำให้เกิดความร้อนค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าเขาว่าจะมาหมักกันเอง ทำให้เกิดมีก๊าซพิษที่มีอันตรายต่อต้นไม้ของเรานะคะ เรา จึงมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องเอา แกลบดิบนั่นน่ะมาหมักให้เปลี่ยนสีก่อนเมื่อที่ยิ่งมักนั่นนะคะที่ว่ายิ่งบอกเพื่อนๆว่ายิ่งอ่ะก็ใช้แกลบที่ผ่านการมักมาแล้ว เวลามักแกลบนะคะ ก็จะมีกลิ่นแบบเหมือนกับว่ามีกลิ่นแอมโมเนียอ่อนๆ เหมือนกับว่าเข้าย่อยตัวเองออกมาได้นะคะ การมักแกลบดิบเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะถ้าว่าเพื่อนๆเอาแกลบดิบมาจากโรงซี่หรือว่าซื้อมาจากร้านค้าทั่วไป ก็ให้เพื่อนๆน่ะแกะกระสอบแล้วก็เทออกก็ใช้น้ำมักชีวภาพที่เพื่อนๆมีนี่แหละค่ะรดให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็กลับกล้องให้ คลุกเคล้าอะค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เทใส่กระสอบกลับไปไหมแล้วก็ปิดปากทิ้งเอาไว้สักเจ็ดวัน หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสี แต่ส่วนใหญ่ยิ่งจะแกะกระสอบอาทิตย์ละครั้ง แต่ยิ่งก็จะทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะถึงจะนำไปใช้ ส่วนผสมตัวต่อไปของยิ่งก็จะเป็นขี้เถ้าแกลบนะคะ หรือว่าแกลบดำตัวนี้จะทำจะมีน้ำหนักเบานะคะ ราคาก็ไม่ได้ถูกมาก เมื่อผสมกับดินก็จะทำให้ดินนั้นมีการระบายน้ำได้ดีขึ้น ดินเบาขึ้น แต่ว่าพอผสมกับดินเหนียวเนี่ยจะทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แกลบดิบนี่มักจะคู่กับการ กาบมะพร้าวซับหรือว่าขุยมะพร้าวค่ะ ที่คาดไม่ได้เลยก็คือทั้งขุยมะพร้าวซับและก็กาบมะพร้าวซับ ทั้งสองตัวเนี้ยช่วยเพิ่มช่องว่างในดินทำให้ดินโปร่งแล้วพอย่อยสลายก็จะกลายเป็นปุ๋ยที่ดีให้กับต้นไม้ของเราเลยค่ะ คุณสมบัติที่แท้จริงของกาบมะพร้าวซับนะคะกาบมะพร้าวซับเนี่ยจะช่วยเพิ่มอากาศส่วนขุยมะพร้าวเนี่ยจะเพิ่มความร่วนซุยนะคะเมื่อใช้วัสดุทั้งสองอย่างนี้ผสมดินปลูกจะช่วยให้ดินปลูกเราอ่ะมีอากาศถ่ายเททำให้รากได้หายใจระบายน้ำได้ดีแต่มีความชื้นสะสมมากนะคะเพราะวัสดุทั้งสองชนิดเนี่ยช่วยดูดซับน้ำ ข้อควรระวังนะคะเราไม่ควรใช้ขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวซับโดยทันทีเราควรเอาทั้งขุยมะพร้าวและกาบมะพร้าวซับแช่น้ำอย่างน้อยนี่นะคะสักคืนหนึ่งเพราะว่าเราสังเกตน้ำนะคะยิ่งแช่น้ำนานเนี่ยซี่ของกาบมะพร้าวและขุยมะพร้าวเนี่ยจะมีซี่เข้ม ท้ายดีนี่แช่ถึงสามถึงสี่คืนเลยนะคะเพราะว่าภายในกาบมะพร้าวและขุยมะพร้าวซับนั้นจะมีสารเทนนินค่ะ ซึ่งเป็นสารที่สามารถชะงักการเจริญเติบโตของต้นไม้เราได้สังเกตเลยนะคะถ้าว่าเราไม่ได้เช็คทั้งกาบมะพร้าวและขุยมะพร้าวเนี่ยต้นไม้เราจะมีเริ่มมีใบเหลืองต้นนี้ก็จะต้นแคระและหลังจากนั้นก็จะมีใบไม้แต่ถ้าว่าเย่มากๆแล้วเนี่ยเขาจะเช่าตายไปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นปุ๋ยมูล วัวนะคะหรือว่าขี้วัวจริงๆแล้วปุ๋ยขี้วัวเนี่ยนะคะเป็นของเสียจากวัวที่เกิดจากอาหารที่กินเข้าไปแล้วไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หมด เอ่อก็ให้พูดจริงๆก็คือวัวไม่สามารถย่อยได้ทั้งหมดอะค่ะแล้วก็ถ่ายออกมาให้ออกมาเป็นกากของเสียนี่เรานี่เอามาใช้แบบสดๆไม่ได้นะคะต้องรอให้มี การหมักและก็แห้งจริงๆถึงซึ่งถึงจะเอามาใช้ได้ปุ๋ยมูลวัวหรือว่าปุ๋ยขี้วัวของเรานี่นะคะก็จะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูงแต่ถ้าว่าไปเปรียบเทียบกับปุ๋ยเคมีก็สู้เขาไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่า เอาจริงๆถ้าเราใส่ในปริมาณมากก็จะเกิดความร้อนแล้วแก๊สข้องและเกิดแก๊สทำให้ต้นไม้เราเหี่ยวได้เหมือนกันค่ะไม่ว่าส่วนผสมชนิดไหนนะคะเราก็ต้องระวังค่ะและที่สำคัญนะคะเขาสามารถที่จะทำให้พืชมีความต้านทานต่อสภาพอากาศได้ดี
การปลูกผักการปลูกพืชของเราเนี่ยจะให้งามก็เริ่มต้นจากดินผสมนะคะเราต้องผสมดินให้ออกมาดีและต้นไม้ของเราออกแล้วก็จะ ออกมาสวยค่ะดินปลูกผักเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ เพราะว่าดินเป็นที่อยู่ของรากพืชและแหล่งอาธาตุอาหารที่พืชนำไปใช้ในการเจริญเติบโตนะคะดินปลูกที่ดีควรมีความโปร่งร่วนซุยระบายน้ำดีมีธาตุอาหารเพียงพอมีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างมากที่สำคัญนะคะไม่ควรมีเชื้อโรคไม่ควรมีแมลงหรือมีสัตว์ที่เป็นอันตรายกับพืชของเรา
มีเงื่ออะไรยังคะ
กะเนี้ยเรือพอเรือบอกเลย
นิดนึงนะไปต่อค่ะ
ครับ ยังยังยังไม่
ยังไม่ทันไรค่ะไปต่อไปต่อ
ไม่จับได้
นี่ค่ะเงื้อ ได้เงื้อแล้วออกกำลังกายนิดหน่อย อันเงื้อออกเลยยัง เงื้อออกเยอะเลยยัง เมื่อตอนเที่ยงพี่สาครก็ทำการติดตั้งไฟนะคะระบบไฟฟ้า อันนี้คือเพิ่ม ว่าได้เพิ่มชั่วโมงทำงานในตอนเวลากลางคืนได้ค่ะนี่เลยค่ะ
หลังจากที่ผสมดินได้ทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่กระถางพร้อมเปลี่ยนกระถางมะเขือเทศกันเลยค่ะ
ก็เป็นดินที่ว่าพี่สาครผสมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยหน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางกันค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นมะเขือเทศที่ว่ายิ่งปลูกลงกระถางหกนิ้วแล้วค่ะวันนี้ก็จะขยายไปเป็นกระถางสิบสองนิ้วกันเลยค่ะพอน้องเริ่มโตแล้วนะคะ
นี่เป็นการ เปลี่ยนกระตั้งของ มะเขือเทศนะ นี่นี่นี่ พลิกไปนี่เลย เนี่ยพลิกกระเทเลย ถึงถ้าหวานก็ เอาเอาไว้นี่ออกก็ได้เพราะว่ามัน มันกินปุ๋ยยาก อืม
มันคือกาบมะพร้าวซักที่เรารองก้นกระถางค่ะ
อ่าเนี่ย
เอาออก นิดหน่อย
ออกเป็นบางส่วนนะ
แต่ว่าให้สังเกตนะคะว่ามีรากไหม ถ้าว่ารากน้องยาวไปถึงแล้วก็ปลูกไปได้เลยค่ะ
อืม
อุ๊ย อืม
อืม
นี่นะคะ
ก็เอา ไอ้นี่มาใช้ได้เลย นี่ครับ ทำประมาณนี้ อ่าก็เป็นนั่นว่า รดน้ำก็เสร็จเลย
กระถางจาก หกนิ้ว มาเป็นสิบสองนิ้วนะคะนี่เลย เราก็ทำการวัดดูก่อนนะคะว่า ให้เขาให้น้องมีความลึกขนาดไหนอ่านี่เลยค่ะก็ความอย่างระมัดระวังนะคะเหมือนเดิม ที่ก้อนน้องนะคะให้สังเกตดูก้อนว่ามีรากยาวหรือไม่ตอนนี้รากยังมาไม่ถึงค่ะเราก็เอากาบมะพร้าวซับที่ว่ารองก้นกระถางหกนิ้วนะคะ อ่าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ มีบ้างแล้วนะคะราก ก็คือว่าโอเคเลยต้องระวัง แต่ถ้าว่ารากเข้าเยอะแล้วเพื่อนๆไม่ต้องเอาออกนะคะเอาไปปลูกได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวรากน้องจะ คาดค่ะ อืมแล้วก็นำไปค่อยๆวางเลยนะคะ
อ่านี่ค่ะ ตั้งน้องให้ตอนตรงกลางนะคะถ้าเป็นไปได้ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่า มีใบเลี้ยงนี่ค่ะใบเลี้ยง พี่สาครชี้ใบเลี้ยงให้เพื่อนๆดูนิด
มันก็ไปเลี้ยง
นี่นะคะใบเลี้ยงนะคะอ่าแต่เดี๋ยวเราก็จะเอาดินเนี่ย ใส่ลงไปให้ถึงใบเลี้ยงตรงนั้นเลย อ่า เพราะว่าการที่ว่าเราใส่ให้ถึงใบเลี้ยงแบบนี้ น้องก็โตได้นะคะเดี๋ยวเจ๊เขาก็จะมีรากข้างๆ เขาก็จะงอกรากเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยหาอาหารได้อีกแรงนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนน้องของยิ่งตอนมะเขือน้องมะเขือเทศของยิ่งเนี่ยตอนอาจจะยืดนิดนึงนะคะเพราะว่ามีแสงน้อยมากที่บริเวณที่ยิ่งเอาไปอนุบาลเอาไว้ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวจะพาน้องออกแดดเดี๋ยวนะคะวันนี้ หน้าตาของน้องก็จะประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็ว่าจะไม่ให้โดนแดดเยอะก่อนเพราะว่าแดดที่จังหวัดภูเก็ตนี่ค่อนข้างที่จะแรงมาก นี่นะคะเซตเป็นอันเซตเรียบร้อยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ <laughs> กดอัปเดต ให้เพื่อนๆเลย
โอ้นี่ตอนนี้รากยาวมากค่ะเพื่อนๆนี่
เออ
รากข้าวเยอะมากเลย โอ้ยนี่ค่ะที่ตุ้งติ้งตุ้งติ้งนี่คือ รากน้องมะเขือเทศทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆเคี่ยวออกนะคะเดี๋ยวรากน้องขาด
อืม
ครับ นี่ค่ะ
อืม
อืม เราต้องอัดจากข้างล่างก่อนนะคะเพื่อนๆเทคนิคการวายาเทคนิค การปลูกเพราะว่าถ้าเราอัดจากข้างล่างก่อนเนี่ยมันจะไม่มีช่องลมดินน้องก็จะไม่แตกเวลาเรารดน้ำแต่ถ้าว่าเราอัดจากข้างบนลงไปนี่ข้างล่างมันจะมีการโปร่งอยู่นะคะ ก็จะทำให้ดินแตกได้น้องอาจจะชะงักในการเจริญเติบโตนะคะแต่แบบนี้คือน้องจะไม่ได้ตกใจเลยนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตตามปกติแค่มีพื้นที่เพิ่มขึ้นนี่เลยค่ะมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราควรระมัดระวัง นี่นะคะ อ่านี่ปีศาจคอนก็ค่อยๆใส่แล้วนะคะ ใส่ให้ไปถึงใบเลี้ยงเหมือนเดิมเลยนะคะตอนนี้ก็นี่ โอเค นี่ค่ะ อันนี้ก็อันเป็นเป็นเซตเรียบร้อยนะคะ โอเคครับ
ลงเลยนะ
โอเคค่ะอันนี้ลองเปลี่ยนกระถางสิบห้าขนาดสิบห้านิ้วดูนะคะ อ่าจากหกเป็นสิบห้าอันนี้เลยเอาเลยค่ะพี่ข้าก่อน อันนี้เลยค่ะก็เทเหมือนเดิมเลยนะคะ เทอย่างระมัดระวังเหมือนเดิมเลยค่ะ เอออันนี้รักน่าจะเยอะแล้วยิ่งกว่า อ่ นี่เลย ก็คือกาบมะพร้าวซับไม่ออกมานะคะ เราปลูกได้เลยค่ะตอนนี้ โอเค ปลูกเลยค่ะ ปึ๊บ ค่อยๆวางนะคะ แล้วก็เขี่ยดิน จากข้างล่างขึ้นมาก่อน อ่า นี่เลยค่ะ ทำเหมือนพิซซ่าคอนทำแบบเนี้ย ป้องกันการดินแตกจากด้านบนนะคะ อืม นี่ค่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็ค่อยเอา ดิน ใส่ลงไปให้ ถึงใบเลี้ยงของน้องนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้ใบเลี้ยงน้องไม่ได้มีประโยชน์แล้วนะคะ พอน้องมีใบจริงแล้ว ใบเลี้ยงนี่ก็ดูแลน้องตั้งแต่ตอนที่ว่าน้องเพิ่งออกจากเมล็ดอย่างเดียวเลยนะคะ พอตอนนี้น้องโตแล้ว น้องหากินกับรากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ น้องมาจัดเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตอน พิซซ่าคอนก็จะพาเพื่อนๆไปทำขั้นตอนสุดท้ายก็คือการรดน้ำค่ะ นี่เลยนะคะ รดแบบนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วยิ่งอยากแนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนกระถางนี่เป็นเวลาตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าน้องจะได้พัก
ตอนเย็นนะ
ตอน <laughs> ตอนเย็นนะคะ ยิ่งพูดผิดเป็นตอนเย็นก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆสะดวก คือไม่อยากให้เป็นตอนเช้า แต่วันนี้นี้ยิ่งเปลี่ยนตอนเช้าค่ะ แต่ว่าก็ดูแล้วอะแดดน่าจะไม่จัด แต่ว่าก็เอาน้องมาแอบแอบไว้ข้าง ข้างๆหลังคาก่อน ของยิ่งนี่ทำงานเอาที่สะดวกตัวเองเลยค่ะ ว่างตอนไหนก็ทำตอนนั้นเลยค่ะ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า พี่สาครบ๊ายบายเพื่อนๆนิด
โอเคนะครับ
อ่า
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
หลังจากเป็นกระถางเรียบร้อยแล้วหน้าตาน้องก็ประมาณนี้ค่ะ มีใบจริงก็ประมาณสามใบค่ะ อีกหนึ่งอาทิตย์ยิ่งจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อย่าลืมกดถูกใจนะคะ และช่วยแชร์ออกไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีพลัง ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณมากค่ะ